อยากจะให้ดูความว่องไวในการทำงานของช่างทีมนี้นะครับ โดยปกติเวลาที่ช่างไปรับงานนะครับ งานก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็จะเป็นงานเหมานะครับกับค่าแรงรายวันนะครับ งานเหมาหรือว่าที่เรียกว่าล่ำซำนะครับ ก็จะเป็นค่าแรงบวกตัววัสดุนะครับ แบบนี้คือการทำข้อตกลงกันนะครับ ว่าให้งานเสร็จนะครับ โดยที่มีทั้งค่าแรงทั้งค่าวัสดุรวมกันนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นค่าแรงรายวันนะครับ หรือว่าบางคนเรียกค่าแรงวัน หรือว่าค่าแรงปากนะครับ แบบนี้นะครับช่างก็จะรับแต่ค่าแรงนะครับ ส่วนวัสดุนะครับ ผู้ว่าจ้างก็จะเป็นคนจัดหามาให้นะครับ จะมีงานที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราเรียกว่างานเหมาค่าแรงนะครับสำหรับงานแบบนี้นะครับ ช่างก็จะคิดราคาเป็นตารางเมตรนะครับ หรือว่าเป็นหน่วยอื่นๆนะครับ กลับมาดูที่การทำงานแบบในคลิปนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ใช่งานเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับ ก็อาจจะเป็นงานเหมาค่าแรงนะครับ ทั้งสองงานนี้นะครับ ช่างก็จะทำงานให้เสร็จได้ไวที่สุดนะครับ เผื่อใครจะจ้างช่างมาทำงานที่บ้านนะครับ ก็ลองเก็บไว้เป็นวิธีคิดนะครับ